แร็คหลังคา Toyota YARIS Cross น้องใหม่ล่าสุดจากค่าย Toyota นะคะ วันนี้นะคะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆเลยนะคะ ที่ได้ทำการติดตั้งแร็คหลังคาให้กับเจ้า YARIS Cross คันนี้นะคะ บนโชว์รูมสวยๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้างานไม่ดีจริง ไม่มีคุณภาพจริงนะคะ จะไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปอยู่บนโชว์รูมสวยๆแบบนี้นะคะ อย่างคันนี้นะคะ ติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีดำนะคะ พร้อมด้วยคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สาม สีดำนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ พร้อมด้วยขาจับที่ตรงรุ่นสำหรับเจ้า Toyota YARIS Cross เท่านั้นนะคะ ขาจับตัวนี้สำหรับ Toyota YARIS Cross เท่านั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ แนบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ อุปกรณ์เดิมที่มากับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าถอดเก็บไปได้เลยนะคะ เพราะว่าทาง SCR นะคะ เขาจะมีอุปกรณ์ใหม่ไปให้ยกชุดเลยค่ะ นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ยุ่งกับอุปกรณ์เดิมที่มากับตัวรถเลยนะคะ และที่สำคัญต้องไม่เจาะตัวรถด้วยนะคะ และน็อตที่ใช้ในการติดตั้งก็เป็นน็อตสแตนเลสนะคะ ส่วนตัวน็อตที่ใช้ในการประกอบตัวถาดก็เป็นน็อตสแตนเลสอีกเช่นเดิมค่ะ งานดีมีคุณภาพแบบนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ และกรณีที่คุณลูกค้าบอกว่าไม่อยากติดแร็คอยากติดแค่เต็นท์นอน ก็สามารถใช้ชุดติดตั้งชุดนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าของ SCR นะคะ จะเป็นคานหนาขาตรงรุ่นนะคะ คุณภาพคับจอเลยค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ หรือจะไปติดชุดจับจักรยานก็ได้นะคะ อเนกประสงค์มากๆ ไปบรรทุกเรือคายักก็ได้ โอ้โห แน่นอนค่ะว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆเลยนะคะ งานดีมีคุณภาพเรียนเชิญมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาเลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายทรงมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามจริงๆค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ